แค่เพื่อนพูดห้วนๆ ใจก็แอบเจ็บแล้ว เห็นใครไม่กดไลค์โพสต์ ก็คิดไปไกลว่าเขาไม่รักเรา พอมีปัญหาเราจะคิดเสมอว่า เพราะคนอื่นไม่เข้าใจฉัน แต่ลึกๆแล้วเราอาจไม่เคยถามตัวเองว่าเราเข้าใจตัวเองดีแค่ไหน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เติบโตวันละนิด พื้นที่เล็กๆ ที่เราจะมาแบ่งปันแนวคิดดีๆ ที่อาจเปลี่ยนแปลงวันธรรมดาของคุณให้กลายเป็นวันที่มีพลัง บางคนเรียกตัวเองว่าคนจิตอ่อนด้วยน้ำเสียงติดตลก บางคนโดนคนรอบข้างบ่นว่า คิดมาก น้อยใจเกินเหตุ และบางครั้งเราอาจรู้สึกว่า เราไม่ได้อ่อนแอนะ แต่ทำไมใจเราถึงเจ็บง่ายขนาดนี้ ในทางจิตวิทยา พฤติกรรมเหล่านี้อาจไม่ได้เกิดจากความไม่เข้มแข็ง แต่มาจากโครงสร้างของบุคลิกภาพ และกลไกป้องกันตัวเอง ซึ่งซับซ้อนกว่าที่เราคิดมาก จิตอ่อน อ่อนไหว เป็นภาวะของ Highly Sensitive Person HSP ดร.อีเลน อารอน นักจิตวิทยา และผู้เขียนหนังสือ The Highly Sensitive Person 1996 อธิบายว่า คนที่เป็น HSP จะมีความสามารถในการรับรู้สิ่งกระทบสูงกว่าคนทั่วไป เช่น เสียงดัง กลิ่น คำพูด การเปลี่ยนแปลงอารมณ์ของคนรอบข้าง พวกเขาจะรู้สึกกับสิ่งเหล่านั้นมากกว่า และตอบสนองทางอารมณ์แรงกว่า ซึ่งอาจทำให้ดูเหมือนใจบาง หรืออ่อนไหวเกินเหตุ งานวิจัยของอารอนแอนอารอน 1997 ยังพบว่า HSP มีอยู่ประมาณ 15-20%ของประชากรโลก และมีแนวโน้มสูงที่จะตกอยู่ในภาวะวิตกกังวล หรือน้อยใจง่าย หากไม่ได้รับการเข้าใจจากสภาพแวดล้อม น้อยใจง่าย ไม่ได้แปลว่าเรียกร้องความสนใจเสมอไป พฤติกรรมน้อยใจมักเกิดจากความกลัวที่จะไม่เป็นที่รัก หรือความหวังลึกๆ ที่อยากให้ใครสักคนเห็นคุณค่าในตัวเรา โบรหนังสือ Attach โดยอาเมียลีวีน และเรเชลเฮลเลอร์ อธิบายว่าคนที่มีรูปแบบความผูกพัน attachment style แบบวิตกกังวล anxious attachment มักจะแสดงออกผ่านพฤติกรรมอ่อนไหวต่อการเปลี่ยนแปลงของผู้อื่น เช่น ถ้าคนรักตอบข้อความช้าลง หรือใช้คำพูดห่างเหิน จะรู้สึกว่าเขาไม่รักเราแล้ว สิ่งนี้ทำให้เกิดอารมณ์น้อยใจโดยอัตโนมัติ และหากไม่สามารถสื่อสารความรู้สึกได้ดีพอ ก็จะนำไปสู่การเก็บความรู้สึกเงียบๆ หรือทำตัวห่างเหินไปเลย ในตอนนี้เราจะพาไปสำรวจลักษณะของคนที่จิตอ่อน อ่อนไหว น้อยใจง่าย ไม่โทษตัวเอง ว่าเขาหรือเรานี่แหละกำลังเป็นอะไรกันแน่ 1. พฤติกรรมที่พบเจอได้บ่อย ลองจินตนาการคนคนหนึ่ง ที่เวลาถูกติก็จะเงียบไม่โต้เถียง แต่ภายในกลับรู้สึกเสียใจลึกๆ ถ้ามีใครพูดเสียงแข็งใส่ จะคิดทันทีว่าเขาเกลียดเราแน่เลย หรือถ้าแฟนไม่ได้โทรมาหา จะรู้สึกเราสำคัญน้อยลงหรือเปล่า คนกลุ่มนี้คือกลุ่มที่จิตใจไวต่อสิ่งกระทบ เรียกว่า highly sensitive person HSP เขาไม่ใช่คนอ่อนแอ แต่มีการประมวลผลทางอารมณ์ที่ซับซ้อนและเร็วมาก งานวิจัยของดรอีเลน อารอน ระบุว่าคนที่เป็น HSP มีอยู่ราว 15-20%ของประชากรทั้งหมด และมักมี EQ ที่ละเอียดอ่อน ข้อดีคือเข้าใจคนอื่นได้ลึกซึ้ง ข้อเสียคือเจ็บกับเรื่องเล็กๆ ได้ง่าย และใช้เวลาฟื้นใจนาน 2. ทำไมถึงไม่โทษตัวเอง เวลาที่ผิดหวัง คนที่จิตใจอ่อนไหวจะไม่รีบโทษตัวเอง เพราะรู้ว่าถ้าทำแบบนั้นมันจะเจ็บจนรับไม่ไหว จึงมักหันไปโทษสถานการณ์ หรือคนอื่นแทน เพื่อป้องกันตัวเอง เช่น ฉันพลาดเพราะเจ้านายไม่อธิบายให้เคลียร์ เพื่อนทำแบบนั้นเพราะเขาไม่เคยแคร์ฉันอยู่แล้ว งานวิจัยจาก Baumeister 1996 บอกว่าคนที่มี self esteem ต่ำ มักใช้กลไกป้องกันตัวเอง เช่น ปฏิเสธความผิด หรือโยนความผิดออกไปภายนอก เพื่อไม่ให้รู้สึกไร้ค่า 3. ตัวอย่างจริงในชีวิต ลองฟังเรื่องของแก้ม แก้มเป็นคนทำงานเก่ง พูดจาดี มีเพื่อนเยอะ แต่ทุกครั้งที่หัวหน้าติเตือน เธอจะเก็บมาคิดจนเครียดไปทั้งอาทิตย์ เธอไม่เคยแสดงความโกรธ แต่ก็ไม่ลืมง่ายๆ และทุกครั้งที่มีปัญหาในทีม เธอมักจะบอกว่า ฉันพยายามสุดแล้วนะ แต่คนอื่นไม่ให้ความร่วมมือ แม้เธอจะดูเข้มแข็ง แต่จริงๆ แล้วเธอกำลังบอบบางในใจ และไม่ได้เรียนรู้จากปัญหา เพราะเธอไม่กล้ามองย้อนกลับมาในตัวเอง 4. แล้วแบบนี้เรียกว่าผิดปกติไหม คำตอบคือไม่เสมอไป พฤติกรรมแบบนี้อาจเป็นผลจากการเลี้ยงดูที่เข้มงวด หรือขาดความรักในวัยเด็ก การต้องเอาตัวรอดด้วยการทำตัวดีไว้ก่อน หรือเคยถูกเปรียบเทียบจนไม่กล้ามีตัวตนของตัวเอง งานวิจัยจาก DSM-5 บอกว่าบางเคสอาจใกล้เคียงกับ avoidant personality หรือ narcissistic fragile type แต่ในคนทั่วไปถ้าไม่รุนแรง พฤติกรรมนี้สามารถปรับตัวได้ด้วยการฝึกใจ 5. วิธีรับมือและเติบโต ข้อ 1 อย่าปฏิเสธว่าเราอ่อนไหว จงยอมรับอย่างอ่อนโยน ข้อ 2 ฝึกพูดกับตัวเองด้วยความเข้าใจไม่ใช่ดุด่า ข้อ 3 เขียนบันทึกความรู้สึกทุกวันเพื่อสังเกตพฤติกรรมซ้ำๆ ข้อ 4 เรียนรู้ที่จะรับฟังคำวิจารณ์ โดยไม่ต้องเท่ากับการถูกเกลียด ข้อ 5 หากเริ่มไม่ไหว ลองพบผู้เชี่ยวชาญหรือนักจิตวิทยา บทสรุป การเป็นคนที่อ่อนไหว น้อยใจง่าย หรือไม่โทษตัวเอง ไม่ใช่ความผิด ไม่ใช่โรค แต่เป็นเรื่องที่เราเรียนรู้จะอยู่กับมันได้ เพราะบางครั้งการเติบโตไม่ใช่การแข็งแกร่งขึ้น แต่เป็นการอ่อนโยนกับตัวเองได้มากขึ้น ถ้าคุณสนใจเนื้อหาการพัฒนาตัวเองเรื่องอะไรเป็นพิเศษ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ เราจะไปหาข้อมูลและนำออกมาเล่าให้ทุกคนฟัง และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเติบโตวันละนิด สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ